สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งสีเคลือบพื้น PU Concrete ชนิด สาม ส่วนผสม โดยการติดตั้ง PU Concrete มีวิธีการติดตั้งดังนี้ หนึ่ง ขัดพื้นและกรีดพื้นเพื่อช่วยให้ PU Concrete มีการยึดเกาะที่ดี สอง ดูดฝุ่นทำความสะอาด สาม ลงน้ำยารองพื้นหรือ primer สี่ ลงน้ำยา PU Scratch Coat ห้า ลงน้ำยา PU Concrete ชั้นทับหน้า คราวนี้เราไปดูวิดีโอสาธิตการติดตั้งกันเลยครับ
Yeah คิดถึงพื้น คิดถึง Inno Focus in the house Let's go พื้นเก่าเริ่มหลอก สีเริ่มจางเดินแล้วฝุ่นฟุ้ง ดูไม่ต่างจะบ้านจะโกดัง จะลานจอด Epoxy Inno จัดให้ตลอด เทพื้นใหม่ให้เงาวับ งานนี้อย่าไม่ต้องลับ อยากให้ปีต้องรู้จัก Epoxy Inno นี่แหละจัดหนัก Inno Inno ทำพื้นต้อง Inno พื้นเงาแบบโปรไม่ใช่โชว์ เดินแล้ว flow ลื่นไหลแบบโก Epoxy Inno That's how we roll Inno Inno คิดถึงก็โทรสีพื้นโดนใจงานไว้ไม่โมจำชื่อไว้ให้แม่นหัวใจ Epoxy Inno ไม่ทำให้ผิดหวัง พื้นจะบ้านหรือพื้นโรงงานงานเล็กงานใหญ่จัดได้ทุกงาน พื้นกันลื่นหรือพื้นโชว์รูม เทแล้วเนียนเหมือนใส่ครีมบูม เทครั้งเดียวก็อยู่ได้ยาว งานเนียนงานไวไม่ต้องเดา อยากได้ชัวร์ไม่อยากเสี่ยง Epoxy Inno เทเนียบทุกเส้นเสียง No Inno ทำพื้นต้อง Inno พื้นเงาแบบโปรไม่ใช่โชว์ เดินแล้ว flow ลื่นไหลแบบโก Epoxy Inno That's how we roll อยากพื้นปังไม่ต้องถาม Epoxy Inno จัดให้งาม พื้นดีพื้นเด่นเห็นแล้วว้าว Inno เทแล้วไม่ลื่นแต่ลื่นไหล
เราได้ดูวิดีโอสาธิตการติดตั้งกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม มีข้อสงสัย หรือข้อสอบถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามไว้ในคอมเมนต์ หรือโทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด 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 แล้วพบกันใน อี พี ต่อไปครับ